ช่วงร้านนี้ต้องชิมไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
เฮียซ้งตีตายวันนี้พ่อลูก
ตีตาย
LENGHONG จะแนะนำร้านอร่อยเช่นเคยครับที่สำคัญรู้จักร้านที่เราแนะนำแล้วมาอุดหนุนกันด้วยนะครับผมวันนี้ครับเราจะแนะนำร้านนี้ครับ LENGHONG RYUHO ครับพระรามสองครับร้านนี้เปิดมาสี่ปีแล้วนะครับเปิดทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มเลยนะครับหยุดเฉพาะวันจันทร์เท่านั้นเองครับผม
ที่นี่นะครับเขาคัดสรรวัตถุดิบคุณภาพเกรดพรีเมียมนะครับเรียกได้ว่าผ่านการรังสรรค์ที่พิถีพิถันครับและราคาเนี่ยดีสุดๆเลยเมนูก็หลากหลายด้วยครับทานได้ทั้งครอบครัวเลยนะฮะมาเริ่มต้นความอร่อยกันที่เมนูแรกเลยดีกว่าครับนั่นก็คือข้าวหน้าแซลมอน burn นั่นเองครับเป็นเมนูเรียกได้ว่าอิ่มเบาๆคุณภาพระดับตัวท็อปจ่ายเพียงแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นยังแถมซุปมิโซะนั่นเองนะฮะ
อ้าวคุณทานของคุณไปนี่ผมของผมครับต้องเมนูแบบเซ็ตจัดหนักเลยครับ
อืม
แซลมอนเทริยากิเซ็ตครับผมอิ่มแน่นๆเซตนี้เรามีขายทุกวันนะครับอร่อยแบบจุกๆไปเลยนะครับมีครบทั้งข้าวญี่ปุ่นนะครับซุปมิโซะไข่ตุ๋นเนื้อเนียนนุ่มของ LENGHONG RYUHO ทั้งเซตนี้จบที่สามร้อยบาทเท่านั้นนะครับนี่ครับผม
เมื่อกี้นิกได้ทานตัวแซลมอน burn ไปนะครับที่เป็นด้งนะฮะบอกเลยนะฮะว่าราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนี่คุ้มค่ามากข้าวก็ดีตัวเนื้อปลาแซลมอนเองเนี่ยก็ดีเช่นเดียวกันแถมยังแถมซุปมิโซะมาให้ทานอีกด้วย
ปลาแซลมอนของที่ร้านเราเนี่ยเนื้อเด้ง สดสดสด
แล้วก็เชฟเราเองเนี่ยเป็นคนแบ่งตัวซาชิมิเองทุกส่วนเลยฉะนั้นส่วนของสเต็กเองเนี่ยเชฟทางร้านเนี่ยก็เป็นคนพิถีพิถันแล้วก็แบ่งมาตั้งแต่ต้นเรียกได้ว่าความสดเนี่ยเทียบเท่ากับเกรดเดียวกับซาชิมิเลย
อืมมา LENGHONG RYUHO ต้องสั่งเมนูนี้เลยครับสุกี้หมูนะครับผมนี่ครับผม
ของเราเสิร์ฟมานี่ฮะเป็นสุกี้น้ำดำนะฮะแบบสไตล์ญี่ปุ่น
ความเด็ดมันจะอยู่ที่ตัว ซอสนะครับการทานเมนูนี้ของคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะนิยมเอาเนื้อหมูเนี่ยนะครับจิ้มหรือจุ่มกับนี่ฮะ ไข่ดิบครับ
อืม
มันโออิชิมา ฟินมาก
ต่อมาเลยครับเป็นเมนูซูชิโฟกราครับผม
อันนี้ขายดีตั้งแต่วันแรกที่เปิดร้านเลย
ใช่เรียกได้ว่าขายดีจนไม่มีขายในร้านไปอยู่ช่วงหนึ่ง
ของหมด
ใช่ อืม ดีจริง
กดโทรเลยเดี๋ยวนี้ที่อยู่ข้างล่างนี้กดโทรเลยโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการดีกว่าใครที่มาที่ร้านแห่งนี้แล้วแจ้งว่าดูรายการกินเที่ยวอะราวด์เดอะเวิลด์อิ่มอร่อยที่ร้านเราครบ
ๆอืม
หนึ่งพัน บาทครับ รับฟรีทันทีครับแซลมอนซาซิมิมูลค่าหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทหนึ่งที่ต่อหนึ่งโต๊ะไปเลยนะครับตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมสองห้าหกหกครับผม
เดี๋ยวพักกันสักครู่ครับกลับมาในช่วงหน้ามาติดตามกันต่อนะครับมาที่ร้าน LENGHONG RYUHO พระรามสองแล้วต้องสั่งอะไรไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
ตีตาย กลับมาอร่อยกันต่อครับกับช่วงเฮียซ้งตีตายครับเมื่อช่วงที่แล้วแนะนำของอร่อยของ
ตีตาย
LENGHONG RYUHO ไปมากมาย ชมแล้วชอบสั่งซื้อทางออนไลน์ก็ได้เดี๋ยวนี้นะครับต้องบอกว่า LENGHONG RYUHO เนี่ยเปิดทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มครับหยุดทุกวันจันทร์นะครับตั้งอยู่ด้านหน้าของภัตตาคาร LENGHONG พระรามสองเลยนะครับที่สำคัญครับร้านแห่งนี้ LENGHONG RYUHO มีเมนูเด็ดที่ขายดีตั้งแต่วันแรกจวบจนมาถึงสี่ปีนี้ก็ยังขายดีอยู่กับเมนูนี้เลยครับแซลมอนปาร์ตี้นั่นเอ
นี่ครับสาวกปลาส้มนะฮะเขารู้กันดีอยู่แล้วครับว่า
ง
LENGHONG RYUHO เนี่ยมันจึ้งขนาดไหนครับกับการจัดเสิร์ฟครับแซลมอนซาชิมิชิ้นใหญ่เต็มคำน้ำหนักถึงห้าร้อยกรัมครับในราคาเพียงแค่เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองและยังแถมฟรีนี่ฮะสี่น้ำจิ้ม
ว้าว
Four Season ของเราครับมี hot spicy ครับซีฟู้ดครับโชยุแล้วก็วาซาบินั่นเองครับ
อืม
ทำให้ทุกชิ้นในการจิ้มเนี่ยเพิ่มความฟินแล้วก็ลงตัวสุดๆไปเลยละครับ
โอ้โห สุดยอดมากเลย
อืม ดีมาก
ไอ้ปลาแซลมอนเนี่ย ถ้าเราคัด พันธุ์ดีๆคุณภาพดีๆมาเสิร์ฟ ลูกค้าติดอกติดใจ
ใช่แต่เราอยากบอกเคล็ดลับเพิ่มเติมนิดนึงว่าจริงๆอ่ะคือเชฟแต่ละคนจะมีความพิถีพิถันไม่เหมือนกันและมีเคล็ดลับไม่เหมือนกันตัวเราเองเนี่ยก็ค่อนข้างพัฒนาในส่วนของซาชิมิมาค่อนข้างได้เยอะมากเรียกได้ว่าเราเนี่ยอยากจะให้ซาชิมิเราเนี่ยมีเกรดเดียวกับโอมากาเสะเลยถ้าเราทำได้ เราก็เลยทำให้เนรมิตออกมาได้จนขนาดนี้คุณลองมาทานดู
คุณภาพแบบนี้ขายราคาปกติพันกว่าบาท
ใช่
เราจัดโปรเหลือเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับกับน้ำหนักถึงห้าร้อยกรัมนะครับสั่งซื้อทางออนไลน์เราก็จัดอย่างนี้ให้
เท่านั้น ครับ จัดไปเลยครับเราร้อนเงินครับผม
บอกเลยนะครับท่านผู้ชมครับถ้ามาที่ร้าน LENGHONG RYUHO พระรามสองต้องสั่งเมนูแซลมอนปาร์ตี้มากินให้ได้ไม่งั้นเฮียซ้งตีตายที่ขาดไม่ได้คือโปรโมชั่นครับถ้ามาที่ร้านนี้บอกว่าเป็นแฟนรายการกินเที่ยวอะราวด์เดอะเวิลด์ครับอิ่มอร่อยที่ร้านครบ
ตีตาย
หนึ่งพัน บาทรับฟรีทันทีครับแซลมอนซาซิมิมูลค่าหนึ่ง ร้อยแปดสิบห้า บาท หนึ่งที่ต่อ หนึ่ง โต๊ะ ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกหก ครับผม อร่อยขนาดนี้ครับพ่อลูก LENGHONG มอบให้เลยครับ ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับ มีทั้งแบบสูตร original และขิงผง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีน้ำตาล สามารถหาซื้อดื่มได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทย แผนกชากาแฟ Shopee Lazada search ไปที่ Herbal House Underscore Official ครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ at Herbal House ครับ หรืออีกหนึ่งช่องทางใหม่ของเรา TikTok search คำว่า Herbal House ครับผม
และอีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีครับ น้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกตราเชิญยิ้มนะครับ เป็นน้ำปลาร้าของลุงเป็ดเชิญยิ้มของเรานี่เองครับ สามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาเลยครับ
อร่อยขนาดนี้ครับพ่อลูก LENGHONG ต้องมอบป้ายนี้ไว้เลยครับ ป้ายร้านนี้ต้องชิม ไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
ตีตาย ร้านอาหารญี่ปุ่น LENGHONG RYUHO รสชาติความอร่อยสูตรญี่ปุ่นดั้งเดิม กับราคาที่สัมผัสได้แบบนี้ ทางรายการก็ต้องขอมอบชาตามือให้กับทางร้านไปเลยนะครับ และถ้าใครนะครับ ผ่านไปเห็นป้ายเฮียซ้งตีตายแปะอยู่ที่ไหนแล้วก็เข้าไปลิ้มลองความอร่อยกันให้ได้ ไม่งั้นเฮียซ้งตีตายนะครับ